อ่านะฮะ เราจะมีช่วงขั้นจาก เอ็ม ซี นะฮะใช่ไหมฮะ อ๋อมี VTR โอเคโอเคแล้วเขาฉายตรงไหนฮะ อ๋อโอเคเดี๋ยวผมหลบ โอ้โห รู้แล้วไอ้โน้ตบุ๊กเนี่ยคืออันที่เปิดใช่ไหม เพราะว่าแล้วเตรียมตั้งแต่เพลงแรกเลยนี่ขนาดเตรียมตั้งแต่เพลงแรกนะเนี่ย
หนึ่งชีวิตของคนคนหนึ่งหากจะนับเป็นเรื่องราวและแปลงลงเป็นภาพถ่าย หนึ่งชีวิตนั้นคงจะมีภาพที่แสนมากมายที่เป็นความทรงจำของเรา และสำหรับฉัน ภาพที่
เนปาลครับเนปาล
ภาพวันเวลาที่ดีเก่าๆ
แถวไหนวะเนี่ยอันนี้ไม่รู้ฮะ เราคงต้องไปไหนกันสักอย่างสองคนนี้ต้องไปไหนกันเนี่ยต้องแอบไปกันนะตอนผมไม่อยู่อ่ะ เอ่อนอร์เวย์ฮะนอร์เวย์ ช่วงโรงแรมนะเอ่อแม่ดีเด่นนะฮะ อ่า อเมริกาไหมฮะ เวียดนามฮะ ทองสามบาทนะฮะที่แข็งนะ เอ้ยืมสองร้อย มาแมนมีไหม งานงานงานจ้างงานจ้าง นี่เนปาลครับประเทศที่ใฝ่ฝันของหลายคนนะฮะ ที่หมาลืมเลยนะฮะ นี่ นั่งรถทัวร์กันไปนะฮะ อ๋อเครื่องบิน
อาจจะไม่ได้พบอยู่ทั่วไป เพราะสำหรับฉัน ภาพที่สำคัญ ภาพที่แทนพลังที่แสนยิ่งใหญ่
ช่วงเช้าช่วงบ่ายของเนปาล
ไม่ ว่าจะนานนานแค่ไหน ในภาพเหล่านั้นจะมีเธอข้างในนั้นอยู่เสมอไม่ว่าชีวิต
เล่นกล้องเลยนะเนี่ยแบร์ตาเชียนเนี่ย
จะสุขจะทุกข์จะสำเร็จจะผิดหวัง
วันทำบุญฮะครบรอบ
จะมีภาพของเธอ
เอ๊ นะ Concert เมื่อปีที่แล้วนะฮะ ใช่ป่ะ ใช่เนี่ย อ๋อสองปีสองปี อ๋อ เราบรรดาคู่แม่ลูกหลานนะฮะเหลนโหลนที่มีกัน นะเอออ๋อนี่ลูกชายลูกชาย แล้วต้องเป็นลูกสาวแน่นอน อ๋อยังเด็กอยู่นี่นะฮะให้คุณคุ้นนะตรงนี้นะฮะ ใช่ไหมฮะอ๋อ ไงครับนะ ฮะ น่ารักนะฮะ เออนี่ก็อีกคู่หนึ่งนะฮะ หลายคู่ครับคู่แม่ลูกนะฮะ เอ้น่ารักน่ารัก เอาบรรดาลูกๆนะฮะ นี่ จบแล้วฮะ โอเคน่ารักฮะน่ารักจริงๆ
ค่ะก็ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงพิธีการนิดนึงนะคะ เอ่อเดี๋ยวรบกวนตุ้ยลงจากเวที ลง ลงไปหาแม่ค่ะ นะคะเนื่องจากว่า Concert นี้เราจัดกันก็ทราบอยู่แล้วว่าในโอกาสวันแม่นะคะก็มีพวงมาลัยให้ตุ้ย รบกวน ให้คุณแม่นิดนึงแต่ว่างานนี้เนี่ยตุ้ยเป็นตัวแทนของพวกเราทุกคน นะคะเพื่อที่จะ มอบพวงมาลัยให้กับแม่น้อยเนื่องจากว่าพวกเราทุกคนอยู่ในที่นี้เนี่ยเราก็รักและก็เคารพแม่เหมือนกับแม่คนหนึ่งของพวกเราทุกคนเหมือนกันก็ขอให้ตุ้ยเป็นตัวแทนพวกเราทุกคนนะคะกราบแม่ กราบป้าด้วยค่ะรบกวนข้างบนเปิดไฟด้วยค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีของที่ระลึก ของพวกเรานะคะให้แม่น้อย แป๊บหนึ่งนะคะตุ้ยอย่าเพิ่งลุก รบกวนตุ้ยมอบของขวัญให้แม่ด้วยค่ะ
โฉนดพร้อมหนี้สิน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทีมงานนะฮะขอบคุณพี่ๆงานแฟนคลับ ที่มอบโอกาสดีๆนะฮะ สุขสันต์วันแม่ฮะอ่า